เพลงอะไรดีสุดท้ายนะฮะนักล่าฝันแล้วกัน
เฮ้ยทำไมบอกดังล่าฝันทุกคน
เราได้เห็นท่าแท้แล้วพี่
เราเกิดมาจากรายการนี้นะ
ถูกต้องถูกต้อง
อย่ามาหยามเพลงของรายการเรานะ
เป็นเพลงชาติของเรานะฮะ ยังไงไม่อยากฟังมันก็จะร้อง แต่เราก็เล่นไม่ได้ พี่ก็บอกอีก2เพลงเดี๋ยวปิดจ็อบนะฮะปิดจ็อบ ขอเต็มเต็มเพลงด้วย
ไม่ได้นะครับวันนี้เรามาขายแบบปลีกย่อยนะครับ
อยากฟังเวอร์ชั่นเต็มต้องเสียตังค์นะฮะ
เป็น sample เท่านั้น
เขาบอกให้เราถอดแว่นแหละพี่ อะไรนักหนากับถอดแว่นเนี่ยฮะ
ไปด้วยกัน
โอ้โหโลกสว่างขึ้นมามากเลยนะ
คนหล่อกว่าถอดทีหลัง หน้าเป็นรอยเลยอ่ะใช่ป่ะ แต่โลกมันเปลี่ยนสีไปจริงๆนะครับเนี่ย ทุกคนสีสดใสขึ้นนะ เอาเพลงอะไรดีครับร้องปากเปล่าเลยก็ได้ หยดน้ำ
เพลงนี้นะ มาฟังเพลงนี้ดีกว่า
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะ
หัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่ง ด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไปเอาช่วยกันร้องหน่อยครับ เฮ้ย เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน และกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป
มือบางคอน ก็เพราะหัวใจ
<laughs>